สู่การติดตั้งตัวของเอ่อ KB IDE ของ Lotus หนึ่งจุดสอง นะครับ หรือว่าเวอร์ชันใหม่ แล้วก็ผมก็จะมาสอนสำหรับการติดตั้งบอร์ดที่มีการเอ่อลงปลั๊กอินลงเครื่องมือสำหรับ Lotus Nanobot DevKit แล้วก็ Megabot ครับ สามตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวบอร์ดใหม่ หรือว่าทั้งแลบนี้เลยนะครับ ผมก็จะสอนในการติดตั้งของตัว KB IDE Lotus หนึ่งจุดสอง ครับ ก็อย่างแรกนะครับ ให้ทุกคนกดมาที่ลิงก์ตัวที่ผมได้แปะไว้ที่บทความครับ เมื่อทุกคนคลิกกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมาหน้าตัวของโปรแกรมดาวน์โหลดตัวนี้ครับ ก็ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดตัวนี้เลยครับผมอ่ะโอเค เลือกแหล่งติดตั้งให้ดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะกดกดติดตั้งไว้ที่ตรงดาวน์โหลดแล้วกันครับ รอสักครู่นะครับ เราก็อันนี้ผมก็ต้องบอกนะว่าผมเคยติดตั้งแล้วนะครับ แต่ผมก็จะติดตั้งไปพร้อมๆกับทุกคนนะครับผม <laughs> นะครับ เราก็จะทำการเรียนรู้ไปด้วยกันครับ ระหว่างรอเราก็รอไปก่อนครับ แล้วก็อีกลิงก์หนึ่งนะครับ ที่ผมแปะให้ที่อยู่ในบทความที่จะเป็น Google Drive นะครับ ก็จะมีตัวของสามบอร์ดตัวนี้ ซึ่งเราจะต้องไปติดตั้งในตัวของเมื่อเราดาวน์โหลดตัวของ เค บี เสร็จแล้ว เราก็ต้องดาวน์โหลดทั้งสามตัวนี้ งั้นผมถือโอกาสดาวน์โหลดไว้ก่อนเลยแล้วกันครับเมื่อกดคลิกเข้ามาในในนะครับ ก็ให้คลิกตัวชื่อชื่อไฟล์ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ ก็คือมันจะเป็นดาวน์โหลด zip ทั้งสามไฟล์ตัวนี้เลย เพื่อไม่ให้ทำการเสียเวลาครับ ก็ให้ทำการดาวน์โหลดไปเลยนะครับรอสักครู่นะครับโอเค เมื่อตัวของ เค บี เราเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กดคลิกเข้าไปในตัวไฟล์นั้นครับ ก็จะมีหน้าตาตัวโปรแกรมขึ้นมาครับ กดโมเดล กด move info นะครับ แล้วกด run เลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นหน้าของตัวโปรแกรมที่เราติดตั้งนะครับ เลือกตำแหน่งการดาวน์โหลดให้ถูกต้องนะครับผม แล้วก็กดไปเลยนะครับ เสร็จเลย แล้วก็กด yes ตกลงเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมเคยติดตั้งอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับ แต่ถ้าใครยังไม่เคยติดตั้งก็จะไม่มีขึ้นนี้เข้ามานะครับ แต่ผมก็จะกด yes to all นะครับผม จะเป็นการติดตั้งซ้ำนะครับ เราคนที่ยังไม่ติดตั้งก็จะไม่มีหน้านี้ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการรันหน้าโปรแกรมตัวนี้ครับ สำหรับคนที่ติดตั้งแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าตัว เค บี ไอ ดี อี Lotus ขึ้นมานะครับตะกี้ผมเรียกว่าผมเคยติดตั้งแล้วนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับ ก็จะมี หน้าตาของ เค บี ไอ ดี อี ตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วต่อไปเราก็จะรอตัวของการติดตั้งของตัวบอร์ดครับ ตั้งของตัวบอร์ดก่อน เราก็เข้ามาตรงที่หน้าของ เค บี ไอ ดี อี ดูนะครับว่าหน้าโปรแกรมมันเป็นยังไง นี่ก็จะเป็นโค้ดเดิมของตัวผม ครับ กดมาตรงไอคอนตรงนี้นะครับ บอร์ดตัวชิปตัวนี้นะเราก็จะสังเกตว่าจะมีบอร์ดอยู่สามตัวที่เราใช้นะครับ มี Lotus F Kit Lotus Mega Bot แล้วก็ Lotus Nano Bot ครับ แล้วแต่จุดประสงค์ของเอ่อ ของทุกคนที่จะทำการเรียนรู้เลยนะครับ อ่าผมรออีกตัวหนึ่งกันนะครับ นี่ก็จะติดตั้งนานหน่อยครับ เพราะว่า เรามีหลายบอร์ดนะครับ ระหว่างเราติดตั้งนะครับ เราก็จะมาดูนะครับว่าเมื่อเราติดตั้งตัวนั้นเสร็จแล้วเราจะไปที่ไหนนะครับ ถ้ามาตรงที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ จะเห็นไอคอนของตัวโปรแกรมนะครับผม ให้กดคลิกขวาครับ แล้วก็กด Open File Version ตัวไหนนะครับ แล้วก็โอเค ให้ทุกคนซูมออกนะครับ ซูมออกนะครับผม เราก็จะเห็นคำว่าบอร์ดตัวนี้นะครับ นี่ครับ ทุกคนจะเห็นสามบอร์ดตัวนี้นะครับ ที่เราจะต้องทำการเปลี่ยนครับ เปลี่ยน เปลี่ยนไป ว่าตัวเวอร์ชันที่เราติดตั้งเข้าไปจะเป็นเวอร์ชันเก่า ซึ่งเราก็ต้อง ทำการ ติดตั้งตัวใหม่เข้าไปนะครับผม ครับผมก็ เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กด เลือกการแตะตำแหน่งติดตั้งนะครับ แล้วก็กด save แล้วก็มาตรงโฟลเดอร์ ขออนุญาตดูโอเค ให้คลิกขวานะครับ แล้วก็กดตรง Win สำหรับคนที่ยังไม่มีโปรแกรมแตกไฟล์นะครับ ก็ให้ไป โหลดนะครับ ให้ไปโหลดตัวโปรแกรมของการแตกไฟล์ก่อนครับสำหรับใครที่มีแล้วก็ทำการแตกไฟล์เลยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ทำการเสียเวลา สักครู่นะครับผม โอเคนะครับ เมื่อเราทำการติดตั้งมานะครับ ก็จะมีตัวของโฟลเดอร์ ขึ้นมานะครับ ขออนุญาต เปิดกันครับ โอเคครับ เราก็จะได้ โฟลเดอร์ตัวที่เราแตกไฟล์มานะครับผม เราจะ นั้นนิดนึงครับ โอเคครับ เมื่อเราได้ หรือว่าเราเข้ามาในของตัวโฟลเดอร์ของตัวสามตัวนี้นะครับ ก็ให้ เลือกทั้งสามตัวนะครับ กด Ctrl X ครับ หรือว่า ทำการคัดลอกทำการตัดนะครับผม แล้วก็ไปที่ตัวของ บอร์ดครับ ที่เราได้กด Open เอ่อ Open Folder ไว้นะครับ แล้วก็มาเลือกมาที่บอร์ดครับ เราจะเห็นตัวสามนี้ใช่ไหมครับ ให้กดวางทับไปเลยนะครับ มันจะเป็นการวางทับไฟล์เก่าครับผม ก็คือเราจะเอาตัวของใหม่ไปแทนของเก่า ครับ เหมือน ครับก็รอสักครู่นะครับ โอเค กดยืนยันไปนะครับ จะเหมือนว่าของเก่าไม่ดีนะครับ เหมือนคนเก่าไม่ดี แล้วก็ คนใหม่เฮ้ย ของใหม่นะครับผม เพื่อที่จะให้มีประสิทธิภาพที่ดีกว่าเดิมนะครับ อืม แล้วก็ระหว่างรอนะครับ แล้วก็สักครู่นะครับ โอเคครับ เมื่อเราเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดกาออกทุกอย่างเลยนะครับผม แล้วก็เราก็จะสามารถใช้ KB IDE เวอร์ชันล่าสุดใหม่สุดจุดสุดยอดที่สุดนะครับ ของ ในการใช้บอร์ด Lotus นะครับ ได้นะครับผม เราก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ จะมีสามบอร์ดเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นมีบล็อกใหม่เข้ามานะครับ นี่ครับ จะเป็นแบบ Lotus บางนะครับ แล้วก็ตัว ตัวของ buzzer นะครับ ก็จะสามารถกำหนดค่าเสียงได้ แล้วก็บล็อกต่างๆที่มาเพิ่มของตัวของบอร์ด Mega แล้วก็บอร์ด Devkit Nano ต่างๆนะครับ ของ KB IDE ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับการติดตั้งก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ